อันนี้ก็เป็นภาพ ช่วง ลงซ้อมนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงการวอร์มของ ทีมฉะเชิงเทราfc นะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 11 นะครับผมก็ ว่างวันนี้ก็มาเก็บภาพให้ แฟนบอลชาว แปดริ้วทุกท่าน ได้รับชมนะครับแล้วก็ได้รู้ถึงความเคลื่อนไหวของทีมว่าตอนนี้ มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในการที่จะ ลุยสู้ศึกในเลกที่ 2 นี้
น้าทำไรเห็นนะ
อันนี้ประตูหนึ่งของเรานะครับพี่สายชน ซ้อมอยู่ ก็นักเตะ ก็มีการวอร์ม ครับตรงนี้วิ่งวอร์มก่อน ยืดกล้ามเนื้อ นะครับ อันนี้ประตูที่มาทดสอบฝีเท้า นะครับ กับทีมของเรา ประตูนี้ตัวหนึ่ง